มีประเด็นที่น่าจับตามองนะคะ คือมีการจ้างไกด์ไทยไปนั่งเฉยๆค่ะ หลังจากปัจจุบันนี้นักท่องเที่ยวจีนแห่ทะลักมาเที่ยวเมืองไทย ทำให้มีการจับตากันนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับการท่องเที่ยวในเมืองไทยหรือไม่ หลังจากที่มีการฟรีวีซ่าระหว่างไทยและจีน ซึ่งสิ่งที่หลายๆฝ่ายนั้นหวาดกลัวกันก็คือทัวร์ศูนย์เหรียญจีนแบบใหม่นั่นเอง โดยจะมีการใช้นอมินีเปิดบริษัท แล้วก็จ้างไกด์ไทยไปนั่งเฉยๆ แต่ในความเป็นจริงนั้นใช้ไกด์จีนในการนำเที่ยวแทน โดยมีการเปิดเผยเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวจีนว่าปัจจุบันนี้ได้มีคนมาร้องเรียนเรื่องทัวร์ศูนย์เหรียญจีนที่เข้ามาเพิ่มขึ้น โดยแบ่งออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกคือระดับผู้ประกอบการทัวร์ โดยมีจำนวนลดลง เนื่องจากประเทศไทยนั้นเริ่มมีการปราบปรามอย่างจริงจัง ทำให้หลบหนีไปทำที่ประเทศอื่นแทน และอีกกลุ่มหนึ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันก็คือเป็นกลุ่มที่ครองห่วงโซ่การท่องเที่ยว หรือ Ecosystem ของนักท่องเที่ยวทั้งวงจร ซึ่งอาจจะไม่ใช่ทัวร์ศูนย์เหรียญแบบเมื่อก่อน แต่เป็นลักษณะที่เป็นนอมินี คือให้คนไทยนั้นเป็นนอมินีและเปิดบริษัท พนักงานทั้งหมดเป็นคนจีน และคนจีนนั้นอาจจะมาในลักษณะของการซื้อโรงแรม ซื้อร้านอาหาร ซึ่งจะเห็นได้ว่าร้านอาหารที่เหมือนกับมีแต่อาหารจีน เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนจีน ร้านขายฝากก็เป็นของจีนทั้งหมด ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คนไทยไม่ต้องการให้เกิดขึ้น เพราะว่าเงินจะไม่มีการหมุนเวียนในคนไทย และคนไทยนั้นก็แทบจะไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลย นอกจากนี้ยังมีการจับตาว่าอาจจะมีไกด์เถื่อน ซึ่งถือว่าผิดกฎหมายไทย เพราะว่ามัคคุเทศก์ตามกฎหมายนั้นจะต้องเป็นคนไทยเท่านั้น แต่ว่ามีกรณีที่เรียกว่า sitting guide คือจะไม่จ้างคนไทยเลย จ้างเฉพาะมัคคุเทศก์ที่เป็นคนจีน โดยจะอยู่ในวงการของเขาทั้งหมด พนักงานโรงแรมก็จะเป็นคนจีน และอีกประเภทหนึ่งเป็น sitting guide ที่จ้างมัคคุเทศก์มานั่งเฉยๆ ให้ดูเหมือนกับว่าถูกกฎหมาย ซึ่งตรงนี้ยอมรับว่าเอาผิดยาก เพราะว่าทางกฎหมายนั้น ในเมื่อมีการจ้างมัคคุเทศก์ กฎหมายก็บอกว่าหนึ่งในกลุ่มจะต้องมีไม่เกิน 10 คน หากเป็นลักษณะการนำเที่ยวต้องมีมัคคุเทศก์1คน โดยในทางปฏิบัตินั้นก็จะมีคนจีนอีกคนหนึ่งมาสมทบ แต่ว่าอาจจะให้ข้อมูลท่องเที่ยวที่อาจจะไม่ค่อยถูกต้อง หรืออาจจะพาไปช้อปปิ้งในร้านของคนจีน ซึ่งปัญหาแบบนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพยายามหาวิธีการแก้ไข แต่ก็อาจจะต้องใช้เวลาโดยนโยบายล่าสุดที่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลที่มีการร่วมมือกับรัฐบาลจีน โดยมีการฟรีวีซ่าไทยจีน โดยจะเริ่มในวันที่ 1 มีนาคมนี้เป็นต้นไป ทำให้คนไทยและคนจีนสามารถเดินทางเข้าประเทศอีกฝ่ายหนึ่งได้ โดยที่ไม่ต้องขอวีซ่า เป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวได้อย่างสำคัญ โดยสามารถพำนักในประเทศอีกฝ่ายหนึ่งได้ เป็นเวลาไม่เกิน 30 วัน โดยในอดีตหน้าสถิตินักท่องเที่ยวชาวจีนในปีที่ผ่านมามี 3,729,573 ราย โดยในเดือนมกราคมปีนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้ว 245,158 ราย โดยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มยกเว้นวีซ่ามากขึ้นถึง 440% หากเปรียบเทียบกับเดือนมกราคมของปีที่แล้ว ซึ่งภายหลังนโยบายการยกเว้นการทำวีซ่าตั้งแต่วันที่ 25 กันยายนปีที่แล้วเป็นต้นมาทำให้มีสถิตินักท่องเที่ยวเดินทางเข้าไทยเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะเดือนธันวาคมที่เพิ่มขึ้นถึง 34% และเดือนมกราคมปีนี้เพิ่มขึ้นถึง 23% จากเดือนก่อน ซึ่งเห็นได้ชัดว่านักท่องเที่ยวจีนนั้นเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ มีเทศกาลตรุษจีน และเป็นช่วงวันหยุดยาวของชาวจีน จะทำให้มีนักท่องเที่ยวจีนจำนวนมาก เดินทางเข้ามาประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นจากเดือนมกราคมเกือบเท่าตัว โดยทางภาครัฐก็ได้มีการจัดมาตรการเพิ่มขึ้น คือการปรับวงรอบการตรวจ และร่วมมือกับอาสาสมัคร ช่วยตำรวจ รวมถึงใช้เทคโนโลยีในการช่วยดูแลความปลอดภัย เช่นกล้องติดตัวสายตรวจ และโดรนในการตรวจทางอากาศ พร้อมกับประสานกับตำรวจสากล หรืออินเตอร์โพลในการเฝ้าระวังกลุ่มจีนเทาที่จะแฝงตัวเข้ามา เนื่องจากอาจจะมีคนไม่ดี หรือคนที่มีหมายจับ ก็จะมีการขึ้นบัญชีดำหรือว่าแบล็คลิสต์เอาไว้ และจะไม่อนุญาตให้เข้ามาในประเทศไทยและมีการเตรียมความพร้อมร่วมมือกับกรมขนส่งทางบก ให้เฝ้าระวังกวดขันรถแท็กซี่สาธารณะ ไม่เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยว รวมถึงขอความร่วมมือจากผู้ประกอบการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยดูแลในการสร้างรายได้ และกระตุ้นเศรษฐกิจในภาพรวม ซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีน ได้แก่กรุงเทพมหานคร เชียงใหม่ พัทยา ภูเก็ต และแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง โดยส่วนของมาตรการทางตำรวจท่องเที่ยวและตำรวจท้องที่ก็มีมาระดับหนึ่งแล้ว เพียงแต่เมื่อมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ก็จะต้องปรับวงรอบการตรวจให้มากขึ้น หรือว่าเพิ่มจุดตรวจ ส่วนระบบไบโอเมตริกที่มีปัญหาระบบล่ม ยอมรับว่าเรื่องเทคโนโลยีก็มีขัดข้องบ้าง แต่ไม่ต้องกังวลเพราะว่าหากออนไลน์มีปัญหา ก็มีระบบสำรองหรือว่าออฟไลน์ ที่เรียกว่า blacklist offline เป็นการตรวจแบบ manual หรือระบบออฟไลน์ในการตรวจ แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มมากขึ้นโดยได้มีรายงานว่าตลาดการท่องเที่ยวต่างประเทศในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงนั้นคึกคักอย่างมาก โดยจุดหมายปลายทางยอดนิยมของนักท่องเที่ยวชาวจีนก็คือประเทศในเอเชีย ได้แก่ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และประเทศต่างๆในอาเซียน โดยราคาบัตรโดยสารเครื่องบินนั้นได้มีราคาใกล้เคียงกับช่วงก่อนเกิดสถานการณ์โควิด เนื่องจากมีเที่ยวบินระหว่างประเทศพร้อมให้บริการเพิ่มมากขึ้น โดยในช่วงวันหยุดเทศกาลตรุษจีน บัตรโดยสารเที่ยวบินปักกิ่งโซลมีราคาไม่เกิน 1,000 หยวน หรือว่า 5,000 บาท และตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ จะลดลงเหลือเพียง 500 หยวน หรือ 2,500 บาท ส่วนเที่ยวบินปักกิ่งกรุงเทพ ราคาอยู่ที่ประมาณ 100 หยวน หรือประมาณ 5,000 บาท ซึ่งวันตรุษจีนปีนี้ตรงกับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ และหยุดยาวถึง 1 สัปดาห์ ช่วงเวลาเร่งด่วนของการเดินทางช่วงเทศกาลคือระหว่างวันที่ 26 มกราคม จนถึงวันที่ 5 มีนาคม โดยนักวิจัยอาวุโสของ Big Data Research Institute ที่เป็นแพลตฟอร์มการเดินทางออนไลน์ กล่าวว่ามีข้อมูลแสดงให้เห็นว่ามีสายการบินระหว่างประเทศเพิ่มมากขึ้น ราคาเฉลี่ยของบัตรโดยสารระหว่างในชั่วโมงเร่งด่วนของเทศกาลตรุษจีนอยู่ที่ประมาณ 1,197 หยวน หรือประมาณ 6,000 บาท รวมภาษีลดลง 41% จากปีก่อน กลับมาอยู่ในระดับปกติ โดยค่าบัตรโดยสารระหว่างประเทศที่ลดลง จะช่วยกระตุ้นการเดินทางในช่วงเทศกาลตรุษจีนได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยสายการบินของจีนนั้นได้เพิ่มเที่ยวบินโดยสารมากกว่า 2,500 เที่ยวในช่วง 40 วันของเทศกาลตรุษจีน โดยเส้นทางส่วนใหญ่ที่เพิ่มขึ้นเป็นเส้นทางไปประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ โดยนักท่องเที่ยวชาวจีนบอกว่าจองบัตรโดยสารเครื่องบินล่วงหน้าเป็นเดือนทำให้ได้บัตรโดยสารที่มีราคาไม่แพงมากนักโดยในช่วงปี 2566 ที่ผ่านมานั้น ประเทศไทยมีความโดดเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับค่าเฉลี่ยโลกที่มีสัดส่วนการเข้าพักโรงแรมเพิ่มขึ้นถึง 33% แต่ประเทศไทยนั้นเพิ่มขึ้นถึง 35% ตามหลังเพียงอินโดนีเซียและแอฟริกาใต้ โดยอัตรารายวันเฉลี่ยของประเทศไทยได้เติบโตมากขึ้นถึง 19% สูงกว่า 20 ประเทศยอดนิยมทั่วโลก โดยเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าการเดินทางระหว่างประเทศนั้นยังคงเติบโตต่อเนื่องสำหรับประเทศไทย โดยประเทศไทยเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับการพักผ่อนระยะยาว เพราะว่านักท่องเที่ยวจำนวนมากกว่า 25% ได้ทำการจองที่พักในประเทศไทยมากกว่า 3 วัน ทำให้ประเทศไทยนั้นกลายเป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยม เช่นเดียวกันกับสเปน โปรตุเกส และเม็กซิโก ซึ่งมีปัจจัยที่น่าจับตาก็คือการกลับมาของนักท่องเที่ยวชาวจีน ที่คาดว่าอาจจะยังไม่ฟื้นตัวแบบสมบูรณ์ หากเปรียบเทียบกับจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนในช่วงก่อนเกิดโควิด-19 โดยความน่ากังวลเกี่ยวกับทัวร์ศูนย์เหรียญของจีน หรือว่าไกด์เถื่อนที่จะมาแย่งอาชีพคนไทยนั้น ก็มีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าแบบนี้จะต้องเช็คบัตรก่อน ว่าคนที่เป็นไกด์นั้นได้รับอนุญาตจริงหรือไม่ บางก็ว่าต้องใช้กฎหมายให้รุนแรงและมีความศักดิ์สิทธิ์มากกว่านี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าหากนักท่องเที่ยวจีนตั้งใจจะเข้ามาแล้วก็เที่ยวทัวร์ศูนย์เหรียญแบบนี้ไม่ควรจะมาดีกว่า เพราะประเทศไทยนั้นไม่ได้รับประโยชน์อะไรเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าทัวร์ศูนย์เหรียญมาเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้ว ขณะนักท่องเที่ยวชาวยุโรปยังเจอทัวร์จีนแย่งไปเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าแบบนี้เป็นการแย่งอาชีพชัดๆ กฎหมายไทยทำไมถึงอ่อนแอแบบนี้ ไกด์ไทยจะรอดได้ยังไง ให้ไกด์เถื่อนครองเมืองแบบนี้ หากจับเจอแล้วก็ต้องยึดวีซ่า แบล็คลิสต์ แล้วก็ส่งกลับประเทศไปเลย โดยว่ากันว่าความอันตรายของไกด์เถื่อนนั้นนะคะ ที่แย่ที่สุดคือการให้ข้อมูลผิดๆกับนักท่องเที่ยว โดยเคยมีคนเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีการบอกว่าพระสงฆ์กับแม่ชีนั้นเป็นสามีภรรยากัน มีลูกออกมาเป็นสามเณรประเทศไทยก็เลยมีภรรยาได้หลายคน ซึ่งเป็นข้อมูลที่ผิดมากๆ บางก็ว่าให้สังเกตว่าโอ่งน้ำถ้ามีหลายใบ ก็แปลว่ามีภรรยาได้หลายคน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผิดอีก และหนักที่สุดก็คือมีการแอบอ้างเบื้องสูง เพื่อมาหาผลประโยชน์ใส่ตนนั่นเอง